ผู้บริหารนะครับที่จะออกมารับรางวัลในอีเวนต์ในงาน Anniversary ประกาศผลปลายปีอะไรอย่างนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ในองค์กรเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาได้เองนะครับ
เด่นแห่งปี ยอดปีนี้สะสมไป ยี่สิบ กว่าล้าน ขอเชิญพบกับคุณประพันธ์
จะสร้างคลิปที่เหมือนกับเปิดตัวเปิดฉากของผู้บริหารนะครับ ที่จะออกมารับรางวัลอย่างเงี้ยเราจะใช้ยังไงในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวจะสอนเรื่องของการตัดขอบของของภาพคนด้วยนะครับ ขั้นแรกก็คือเราเข้าไปที่ PicsArt ก่อนเลยนะครับอ่านี่ครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะไปดึงภาพอันนั้นลงมาจัดการทำเลยนะครับอ่านี่คือไปที่ all photo นะครับ ก็ดูในที่นี้เนี่ยภาพพวกนี้ผมตัดไว้แล้วนะครับ ก็ดูภาพที่ผมยังไม่ตัดนะครับอ่าผมบอกว่าเออหน้านี้หล่อดี เอาหน้านี้เข้ามาตัดแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วดึงเข้ามาแล้วก็ไปที่ cut out ครับ ไปที่กรรไกรเลือกคำว่า person เนี่ยก็จะคือเลือกเฉพาะใบหน้าเออเฉพาะคนนะนะครับ ผมเลือกตรงนี้แล้วเขาเลือกเขาตัดให้เราค่อนข้างเนียบแล้วนะครับ ก็กด save นะครับ ก็จะได้ภาพอันนี้ออกมาแล้ว ผมขอ crop นิดหน่อยนะครับ apply นำไปใช้ครับ แล้วก็ next นะครับ save ปึ้ง save ลงอันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะแชร์ที่ Facebook เลยไหม หรือจะแชร์ไปยังตัวอื่นไหม ผมก็บอกยังนะครับ ผมขอ save ไปยัง Image ด้วยนะครับ ที่หน้า KineMaster ก็จะไปนำเข้าตัว layer ตัวนี้มานะครับ ให้ไปที่ Photo นะครับ ตัว PicsArt นะครับที่ PicsArt ก็จะมีตัวนี้เห็นไหมครับ มาแล้วครับ ภาพผม มาแล้วทีนี้ไปใส่ใส่คลิปกราฟิกให้มาใส่ตัว background นะครับอ่านี่เราก็ไปเลือกเลยครับว่าเราต้องการแบบไหนยังไง ในที่นี้นี่คืออประกาศผลรางวัลอะไรต่างๆ ลองเลือกเล่นดูนะครับ โอ้อ่าคลิกแล้วเข้าไปใส่ข้อความก่อนอ้าวชื่อผมก็เท่านี้ครับ ก็จะได้ตัวที่เป็นตัวประกาศรางวัลตัวนี้ออกมาแล้วอ่าแล้วถ้า background ผมไม่ใช่สีดำล่ะ เป็นไปได้ไหม ถ้าจะใส่สีอื่นเข้าไป เราลองดูนะครับ Media Photo Background ลองดูนะครับ ดูให้มันเป็นอะไรที่วุ้นๆหน่อยแล้วกันเนาะอย่างเงี้ยครับ อืมอันนี้ก็จะงดงามกว่าขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับอ่าฮะ อ้าว ผม เลือกเอาอันนี้ดีกว่าผมชอบอันนี้อ่า ทีนี้เวลาแตะลงไปแล้วเนี่ยไอ้นี้มันแสดงเราก็ต้องเลื่อนเลื่อนตัวนี้นะครับ ให้มันไปท้ายท้ายหน่อยนะครับอ่าไปสุดเลยนะครับไม่งั้นมันจะเข้ามา แค่ นิดเดียว นะครับ ทีนี้เราใส่เพลงเข้าไปนิดหนึ่งเพื่อสร้างความอลังการงานสร้าง สงสัยจะต้องเข้าไปหาเพลงอีกนะครับอันไหนดูแล้ว อลังการงานสร้างหน่อยนะครับ อ้าวผมเลือกได้แล้วครับ อ้าวลองเอาเพลงนี้ลงมาดู ผมลืมเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อก่อน เออลืมใส่ชื่อ P R A อ้าวลองมาดูนะครับนี่คือการประกาศรับรางวัลผู้กำกับดีเด่น อ้าวเห็นไหมครับ อ้าว เท่านั้นยังไม่พอนะครับมันสามารถที่จะใส่เสียงพากย์ของเราลงไปได้อีกนะครับในนี้นะครับผมสมมุติว่า อ่า
และในวันนี้นะครับขอเชิญทุกท่านพบกับ director ยอดเยี่ยมคุณประพันธ์พจนีนะครับ director แห่งปี สองพันยี่สิบ ณ บัดนี้
อ้าว เห็นไหมครับลองเสร็จแล้วลองไปฟังดูนะครับ
และในวันนี้นะครับขอเชิญทุกท่านพบกับ
อ้าวเสียงเพลงดังไปไหมลดลงหน่อยนะครับ อ่าลดเสียงเพลงหน่อย นะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอใส่เสียงให้มัน ก้องก้องห้องแบบนี้นิดนึงนะครับ อขอเป็นฮอลเลยฮอลเลย
และในวันนี้นะครับขอเชิญทุกท่านพบกับ director ยอดเยี่ยมคุณประพันธ์
อ่า ผมบอกว่าเสียงมันเบาไปตัวนี้อ่าดังขึ้นมาอีกนิดนึงสิ อ่าเห็นไหมครับอ่าเกิดสมมุติว่าผมยังไม่ พอใจช่วงเพลงผมลองเลื่อนไปดู ช่วงที่เพลงมันพีคๆหน่อยอลังอลังนิดนึงอาจจะเป็นช่วงนี้หรือเปล่าเห็นตัวเวฟมันขึ้นมาเยอะ อ่าแล้วเลื่อนมาครับ ตัวนี้ครับตัว cropping เนี่ยมันก็จะมีตัวที่เป็น crop แบบ รูปให้เรานะครับเนี่ยครับ อ่านี่ครับ feature ทำเป็นกรอบพระไปเลยก็ได้นะดูเหมือนกรอบพระดีอ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวนะผมขอขยับเลื่อน compose หน่อยนะครับ หรือจะมีอีกอันหนึงก็ ตัวแทนขายดีเด่นประจำปีนี่ได้แก่เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะพากกัน นะครับ
และนาทีต่อจากนี้ไปเราจะได้พบกับตัวแทนไทย
อ้าวผิดนะครับผิดก็รีใหม่ครับ
ณ สตาร์ทก่อนนะครับณเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับตัวแทนขายดีเด่นแห่งปี ยอดปีนี้สะสมไปยี่สิบกว่าล้านขอเชิญพบกับคุณประพันธ์
อ่า ลองดูนะครับ เราสามารถที่จะปิด เสียง ตัวนี้ก่อนก็ได้ไปที่มิกเซอร์แล้วก็ไป mute ก่อนนะบอกก่อนได้นะครับเพื่อที่จะไปฟังเสียงตัวล่างก่อน นะครับ เพิ่มเสียงหน่อยนะครับ
ตัวแทนขายดีเด่นณเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับตัวณเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับตัวแทนขายดีเด่นแห่งปี
Home Studio
ยอดปีนี้สะสมไปยี่สิบกว่าล้านขอเชิญพบกับคุณประพันธ์
อ่าเห็นไหมครับเพิ่ม Echo เข้ามาหน่อยอ่าตอนนี้เราก็มีเสียงให้เลือกเล่นสองแบบแล้วแต่เรานะครับปึ๊บปึ๊บ สนุกดีครับ แล้วลองไปสร้างผลงานของพวกเรากันดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับเราก็ได้มาหนึ่งคลิปแล้วเห็นไหมแล้วก็ทำการ Export ออกไปใช้ได้เลยครับนี่คือคลิปประกาศผลปลายปีอะไรงี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับในองค์กรเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาได้เองนะครับทีนี้แล้วแต่ดีไซน์นะครับลูกเล่นมันก็จะมีเยอะแยะแต่อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าโอเค แบบนี้นะครับก็สามารถทำได้เลยครับ